เวลาจะเปิดก็ง่ายๆครับนี่ดันปลด safe ตัวนี้กดปุ่มตัวนี้ปุ๊บนี่ง่ายๆเลยแค่คลิกเดียวเท่านั้นเองนะผมเหมาะมือดีชอบไปตรงที่ล็อกนิ้วนี่เขาจังเลยอ่ะคือพูดง่ายๆเลยนะมีดก็จะไม่หลุดจากมือเราง่ายๆนี่เองครับเวลาที่เราใช้งานนะครับเปิดซองขึ้นมาผมดึงออกมานี่เป็นมีดครับทรงปืนนั่นเองนะครับผมเป็นประกับด้ามไม้แท้นะนี่ฮะแบบนี้เลยปลด safe ก่อนครับแล้วก็กดตัวนี้ดีดเปิดใบมีดได้เลยเขาก็จะล็อกอัตโนมัติของเขาแล้วเขามีให้เลือกสามไซส์ครับอยากได้ไซส์ไหนก็เลือกจัดได้ตามสะดวกเลย ตัวที่ผมถืออยู่นี้จะเป็นน่าจะเป็นไซส์ใหญ่สุดแล้วครับความยาวรวมประมาณอยู่สักสิบนิ้วนะครับมี option เสริมครับมีไฟฉายมาด้วยหมุนเปิดไฟฉายแบบนี้เลยฮะ หมุนคลายออกก็ปิดไฟฉายง่ายๆครับเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินได้ด้วยมีกิ๊บนงกิ๊บเหน็บมาให้ครับนี่แข็งดีใช้ได้เลยงานสวยคลาสสิกตามสไตล์มีดครับทรงปืนพกพาไว้ปอกผลมงผลไม้ตัดน่นตัดนี่ครับไปกลางตรงกลางเต็นท์ตั้งคงตั้งแคมป์นี่เลยมีดครับทรงปืนแบบนี้โอ้โหออกแบบมาสวยงามคลาสสิกเวลาจะพับเก็บใบมีดก็กดตัวนี้ครับผมกดนิดนึงแล้วก็ พับลงมาได้เลย แล้วก็ดัน safe ให้เข้าล็อกไว้เท่านี้เองก็จะเปิดใบมีดไม่ได้แล้วนี่ใส่เข้าไปครับผม มีซองไนลอนให้เก็บด้วยอย่างดีเลย